สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนกับช่อง YouTube SaranromOfficial นะครับก็ช่องนี้จะมาทำคลิปสั้นๆนะครับ คลิปนี้ไม่เกิน ห้า นาทีแน่นอนนะครับ จะมาแนะนำให้ความรู้เรื่องเหรียญแล้วก็รับซื้อด้วยนะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญนะครับ ต้องการที่จะขายเน้นติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ ไลน์ ไอ ดี แอดตรงนี้เลยนะครับ ไลน์ แอด จึ๊ดจึ๊ดจึ๊ดตรงนี้นะครับ แล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ ผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปทางช่องหลัก SaranromCoinChannel หรือว่า SaranromOfficial นะครับอ้อเดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะครับ ช่องนี้นะครับ SaranromOfficial เป็นช่องสำรองของช่องหลักนะครับ ช่องหลักก็คือ SaranromCoinChannel นะครับ ก็ เป็นช่องหลักอยู่แล้วนะครับ ก็กรณีช่องหลักมีปัญหานะครับ ผมก็เลยมาทำช่องนี้สำรองควบคู่กันไปนะครับ ช่องนี้จะแตกต่างกันเล็กน้อยก็คือจะทำคลิปให้สั้นๆ กระชับ เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ เหรียญในคลิปนี้นะครับสองเหรียญนะครับเหมือนกันนะครับ ผลิตปีเดียวกันนะครับ ด้านหน้าเหมือนกัน แต่ว่า ถ้าด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ ราคาแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ไม่ต้องเสียเวลานะครับ เหรียญห้าสิบสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับสองเหรียญ ผลิตนะครับ ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม นะครับ ราคาแตกต่างกันนะครับ เพื่อนๆสองเหรียญนี้อ่าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะครับ อ่า นี่นะครับสองเหรียญไม่เหมือนกันนะครับ มือเก่ามือเก่า ท่านที่เล่นเหรียญมานานรู้แล้วนะครับ แต่ว่า อ่า <laughs> ดูดูทบทวนแล้วกันนะครับ เพราะว่าขอแนะนำมือใหม่ด้วยนะครับ เผื่อว่ายังไม่เข้าใจนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตราคานิดหน่อยนะครับ นี่นะครับห้าสิบสตางค์นะครับ เหมือนกันนะครับ หลายๆท่านรู้แล้วนะครับว่าแบบนี้แพงกว่านะครับ เหรียญนี้ตอนนี้ ทำคลิปประมาณวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ คลิปนี้ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกหก ราคารับซื้อไม่เกินเหรียญละ ยี่สิบ บาทนะครับ นี่นะครับห้าสิบ สตางค์ สองสี่เก้าสาม อันนี้ตัวหนังสือบางนะครับ ที่มีราคาก็คือตัวหนังสือหนานะครับ ซื้อเริ่มต้นที่ สองร้อย ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ ราคาตามสภาพนะครับ ย้ำนะครับว่าราคาตามสภาพนะครับ ไม่ใช่ว่ามาแบบนี้แล้วผมซื้อ สองร้อย ไม่ใช่นะครับพิจารณาตามสภาพแล้วก็ ราคาในกลุ่มซื้อขายด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูจุดสังเกตนะครับ ดูง่ายๆนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วนะครับ พิมพ์หนานะครับ ตัวหนาแล้วก็ตัวบางนะครับ ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะครับ สังเกตนี่นะครับ เลขห้านะครับ เลขห้ากับเลขศูนย์นะครับ ตัวหนาจะชิดกันเลยเห็นไหมครับ ชัดไหมครับ ถ้าไม่ชัดต้องขออภัยนะครับ พยายามให้เห็นชัดแล้วนะครับ นี่อันนี้คือตัวหนังสือหนานะครับ เห็นไหมครับ เลขห้ากับเลขศูนย์หนาแล้วก็ชิดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ หางเลขห้ากับตัวเลขศูนย์เนี่ยชิดกันเลยนะครับ ระยะห่างตรงนี้ก็เกือบชิดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับ เรามาดูตัวหนังสือบางนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าตัวหนังสือบางก็คือจะห่าง นี่นะครับ เดี๋ยวผมหยุดไว้ให้ดูตรงนี้นะครับ ชัดไหมครับ นี่แบบนี้นะครับ ก็พอพอพอจะสังเกตได้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวบางไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ ตัวหนาเริ่มต้นที่ สองร้อย บาท สองร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ สภาพสวยๆก็ ลองส่งรูปมาดูแล้วกันนะครับ นี่นะครับ จุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ แต่ว่าดูที่ดูที่เลขห้า ห้า ห้าสิบ อาจจะชัดกว่านะครับ อันนี้คือถ้าเกิดว่าใครมีความชำนาญก็ก็ก็ดูตรงนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าจุดหลักๆก็คือดูดูเลขห้าจะง่ายกว่านะครับ เนี่ยนะครับ นี่ดูตรงนี้ดีกว่านะครับ ดูตรงนี้ชัดเจนนะครับ รูปมันไม่ค่อยชัดนะครับ ผมว่าเดี๋ยวผมต้องทำคลิปใหม่แน่เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวหนานะครับ สองร้อยถึงหนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ตัวบางตัวบางนี้ไม่เกิน ยี่สิบ บาทนะครับ ก็เป็นข้อมูลนะครับให้กับมือใหม่ แล้วก็ทบทวนให้กับมือเก่าด้วยนะครับ อัปเดตราคาให้เล็กน้อยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีอยากจะขายนะครับ เน้นรับซื้อตัวหนานะครับ เน้นตัวนี้นะครับ ได้ราคากว่านะครับ ใครอยากจะขายก็ตรงนี้เลยนะครับ ทักไลน์มาได้เลยนะครับ ซื้อจริงติดต่อได้นะครับ SaranromOfficial นะครับ แล้วก็ช่องหลักก็คือ SaranromCoinChannel นะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ